ธัญญนันท์เพียรเพิ่มพัฒน์ค่ะ
บอกดังๆแม่บอกเทวดา
ธัญญนันท์เพียรเพิ่มพัฒน์ค่ะ ปวดขาผ่ามาก็ไม่หายปวดเข่า
ชื่อธัญนันท์ นามสกุลอะไรนะ
เพียรเพิ่มพัฒน์
เพียรเพิ่มพัฒน์
อ้าวปวดขาแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ปวดขาแล้วก็ต้องไปผ่าตา
ปวดขาผ่าตา แล้วปัญหามีอะไรอีก
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไร
ค่ะ
ปวดขาผ่าตา
อยากรู้ว่าผ่ามาเรามีกรรมอะไรถึงผ่าขาแล้วไม่หาย
แล้ว ไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มีแท้งหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี มี
แล้วมีขันหนึ่งขันค่ะ
ขันมาใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่ามีอดีตมีกุมารมาเองเราไม่ได้ไปรับไปอะไรนะคะ
องค์ กุมารมาอยู่ด้วย
กุมารมาอยู่ด้วย
มีกุมารมีขันใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว ท่านเทวดาทำให้ปวดตาปวดขาผ่าต้องผ่าตาปวดขา เป็นดวงวิญญาณของใคร
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้แล ถามแท้ชื่ออะไรกันเล่าหนอ
ธัญนันท์ค่ะ
ธัญญานันท์
เอาชื่อเก่าหน่อยมี
ชื่อ
อ๋อนิต
ไหม
เก่า
ยาค่ะ
พอ
ชื่ออะไรนะ
นิตยาค่ะ
นิตยา
ชื่อแต่พ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะ
ชื่อนิตยาครับ
นิติ
นามสกุลอะไรกันเอ่ย
ตอนเด็กๆก็แซ่โง่ค่ะแต่แล้วหลังๆมา
แซงโง่
แซ่โง่
แซ่โง่
ตอนเป็นเด็กนั่นแหละหนา หรือเป็นคนนั่นแหละครา เคยฆ่าชีวิตสัตว์บ้างไหม
จำไม่ได้
ไม่มีเกี่ยวข้องกับพวก ปลากบ
จำไม่ได้
เขียด ไม่ทำเลย
ไม่เคยทำเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ
มันอยู่แถวไหนบ้านน่ะ
อ๋อบ้านหนูอยู่ต่างจังหวัด
จำไม่ได้คือทำนั่นแหละท่านเอ๋ย
อยู่จังหวัดก็ต้องทำอยู่แล้ว
เบียดเบียนเลยมนุษย์นั่นแหละนะ ไม่มีหรอกจำไม่ได้ครา จำไม่ได้ก็คือทำนั่นแหละเอ๋ย
นั่นแหละ
มันมีกรรมเก่าเลยอีกละท่าน ตัวเขานั้นเคยทำไว้กับสัตว์หนา นี่ข้าเอ่ยถึงอดีตชาติครา เคยฆ่าปลาฆ่าไก่กันแหละเอ๋ย
อ๋อ อ๋อเคยครั้ง
เลาะกระดูกเลาะเก่าเลาะเข่า
เคยครั้ง
เลาะตาเลาะหูมันละท่านเอ๋ย จึงเจ็บปวดเช่นนี้นั่นแหละเลย คราวนี้เลยจำได้แล้วใช่ไหมแล
ไม่มีคือครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนเขาเลี้ยงไก่
ก็ไปฆ่ากัน
ที่ไก่มันก็จะตายอ่ะเขาบอกให้เชือดคอให้เขา
อ๋อเป็นมือเชือด
ก็เลยไปเชือดให้เขา
แต่อดีตก็มีนะท่านเอ๋ย ใช่ว่าเลยไม่มีนั่นแหละนะ เพราะอดีตเห็นเลยนั่นแหละครา เขานั่นนะจึงส่งผลเช่นนี้แล
อ้าว เพราะฉะนั้น
แล้วต้องทำไงต่อ
กุมารยังมีผลอยู่ไหม
แม่อย่าเพิ่ง
กุมารถามก่อนนะท่านเอ๋ย ว่าใครเลยมาอยู่กับเขาแท้
ไม่ทราบค่ะเห็นมีคนแบบคือไปแล้วมีคนก็แบบบอกว่ามีคนทักว่ามีกุมารมาอยู่ด้วย
มีคนทัก ว่ามีกุมารมาอยู่ด้วย
แล้วเคยเข้าหรือเปล่าเคย
บางทีก็มีแบบมาคุยมาอะไรเงี้ยมาถ้าสมมติมีคนมาเรียกค่ะฮะ
คุยกันทางไหนจ๊ะ คุยกันทางไหนกุมาร
แบบว่าถ้ามีคนแบบว่าที่รู้จักกันอ่ะแล้วเขามาเรียกนะมันก็จะมา
แล้วเรียกแล้วก็เข้าตัวเราเลย
เข้าแม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเคยทรงกุมาร
งั้นถามอีกนะท่านหนา กุมารกับขันมาด้วยกันหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่ค่ะ
คนละเจ้า
มาก่อน
กุมารมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขันนั้นไซอะไรกันเล่าหนา
ขันอะไรแม่รับขันอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะให้รับ
ถ้าแม่ไปรับไม่รู้หรอว่าขันอะไร
รับกับพระหรือฆราวาส
รับกับฆราวาสค่ะ
ขันไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ย กุมารเลยนั่นแหละหนา เธอผ่านไปที่วัดไหนมาครา มีไปไหว้มาใช่ไหมเล่า
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละตามตรงนั้นมาแหละท่าน เพราะเอ่ยปากด้วยกันน่ะสิ ถ้ามีจริงก็อยู่ได้หนา มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละครา เจ้าเคยเอ่ยไว้นั่นแหละเอ่ย จึงตามมาเลยหลวงตา
ไอ้นี่มันไปเรียกเธอมาใช่ไหม
ใช่หลวงตา
ไม่ได้เรียน
เออมันไม่มีมันต้องมีแหละเอ้ยกุมาร
มันต้องมีแหละงั้นเขาไม่
มี
ช่วย
มาหรอก
หลวงตาหนูจะโกหกทำไมนะหนูจะมาได้ยังไงถ้าไม่พูดอ่ะ
จำไม่ได้
เออมันต้องเรียกใช่ไหมเราก็จะ
ถ้าไม่เชิญเขาเขาไม่มา
ใช่
มา
ทำ
มันหลายสิบปีแล้วมันเบลอร์ไปหมดแล้ว
ใช่หลวงตา
อ่า
ไม่เคยพูดกับ เด็กอะค่ะเขาไปขอกันมาแล้วบอกเออถ้าสมมติว่าเขาบอกว่ามีคนมีกุมารอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเออมาช่วยกันทำมาบุญทำมาหากิน
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ก็มาแล้วไง
เห็นไหม
มันแสบ
ถ้าไม่พูดหนูจะมาได้ไงคำพูดนะ
ก็เอ่ยปากแล้วไง
ไม่ใช่ว่าให้เขามาคือ
ครับอ่ะ
เอาก็แม่
คุยกับ
ก็เอ่ยปากแล้วไง
เอ่ยปากเข้ามาเลยนะ
อ๋อ
แค่เอ่ยปากเข้ามาเลย
ไม่พูดอย่างนี้ได้ไงพูดในกลางอากาศมันก็มาแล้วใช่เปล่า
ครับ
เออ
นี่นะมาคนเดียว
ไม่มาเป็นฝูง
ชวนคนอื่นด้วย
เดี๋ยวจะพาพวกมาทีจะหนักเลยใช่ไหม
ใช่หลวงตามันได้นะเดี๋ยวไปชวนคนอื่นมาอยู่ด้วย
ไม่ต้องแล้ว
พอแล้ว
ไม่ได้นะปีศาจมานี่นะพูดอยู่ในห้องน้ำนะใครก็ได้ช่วยให้เรารวยนะเราจะยอมหมดเลยปีศาจไอ้มารนี่นะมัน อุ้ยมันเจาะเลย มันเนี่ยนะไม่ยอมเลยมันบอกว่าก็ ไปพูดในห้องน้ำไงว่าถ้าใครก็ได้ช่วยงานนี้มันจะยอม
อ่า
รับใช้เลยยอมนับถือเลยไอ้ปีศาจมารซาตานนี่นะมันเข้าเลย
เหมือนเป็นสัญญากับเขาเลย
อืม
แล้วเสร็จเลยทีเนี้ย
แล้วต้องทำไงคะ
ก็ช่วยเด็
สวย
ทำไง อันนี้ก็อยู่กับนี่ไงใช่ป่ะ
ครับ
แล้วจะบอกว่าผิดก็ไม่ได้ใช่ไหม
ได้หลวงตาหนูไม่ผิดนะไปเรียกหนูมาอยู่ด้วยเองนะ
เออ เออ เออเออถ้าดีจริงก็มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ประมาณมีชื่อว่า
ใช่ มาช่วย
นี่
ทำมาหากินว่ะ
ทีนี้
มาช่วยก่อน
แล้วไม่เห็นมีตังไม่ค่อยมีตังค์เลยนะ
เอาใครจะช่วยเขาจะช่วยได้ไง
เอา หนูยังไม่รู้เลยว่าตังมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหลวงตา
คือมันไม่ได้เรียนฝ่ายการตลาดมาใช่ไหม ไม่เรียนการขายมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เรียนการเงินมาใช่ไหม
ครับ
มีแต่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวแล้วก็นอน
เออ นอนแล้วจะไปให้มันทำอะไรใช่ไหม
ได้ครับ
อ้าว
เอาเป็นว่าไม่ได้ผลงานจากไอ้พวกเด็กพวกนี้หรอก
อ่าค่ะ
แล้วไปโทษมันไม่ได้ไปขอมันเองมันคงงงนะ
ค่ะ
ขออะไรกูว่าขอออเดอร์
งงดิหลวงตาบอกว่าจะมาหากินให้หนูช่วยอะไรอะเนี่ยทำไม่เป็นเลย
แล้วทำไมผ่าขาแล้วมันไม่หายไม่หายเวรกรรมอะไรเลยค่ะ
กูยังไม่ได้เรียนหนังสือเลย น้ำ
ครับ
แดงยังหากินเองไม่ได้เลย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเตรียมเรื่องให้
ได้หลวงตา
ตามนี้เอาไปเกิดเลยอย่าขี้ทะเลาะกัน
ไปก็ไปหลวงตา
กี่วัน
ชื่อ
10 วัน
10 วัน
ชื่ออะไร
ครับ
เอาอาหารการกินชื่อ
อาหารการกินชื่ออะไรเหรอ
เธอชื่ออะไรก่อน
อ๋อ หนูชื่อไก่ชน
สายชน
ไก่ชน
ไก่ชนไก่ชน
ไก่ชนหลวงตา
ชื่อไก่ชนเว้ย กินข้าวกินปลาอะไร
กินได้ครับหลวงตา
ว่าไป
ข้าวหมูปิ้งก็ได้อร่อยดี
พอละ
ข้าวไก่ย่างก็ได้ครับ เอาแค่นี้นะครับ
เออแค่นี้
น้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กครับ
ดีมาก
น้ำในเซเว่น
ขนมกรอบๆกินได้หมดเลยครับ
ในเซเว่นกินได้หมด
โอเค เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอานะครับ เอาชุดไทยดีกว่า
ชุดไทย
ไข่ผู้ชาย
ไทยผู้ชายไง
กำลังนิยมกันใช่ไหมตอนนี้ เลิกนิยมยังวะ
ไม่เรื่องนิยมหลวงตา
ยังไม่เลิกเหรอ
ครับ
ดีมากต่อไปก็เป็นสัตว์
ชาเหรอหลวงตา
ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยสัตว์ครับ ปล่อยกบ2 ตัวพอแล้วหลวงตา
กบ2ตัว
ครับ
จบ สังฆทาน1ชุดแล้วกัน
ได้ครับ
10 วัน กับไอ้พวกไก่เท่าไหร่วะไอ้พวกเป็ดไก่อะ
อะไรนะครับหลวงพ่อ
ไอ้พวกปลาไอ้พวกมือเชือดอะ
อันนั้นเทวดายังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกไปได้แล้วลูก
ครับสรรพสัตว์ยังไม่ได้บอกครับ
ของเธอได้รายการครบแล้ว
ครับ
เสื้อผ้าอาหารต่อยสัตว์แล้ว
ครับ
จำนวนวัน10 วันแล้วอ้าวขอเชิญท่านเทวดามาเลย
ได้หลวงตา ได้หลวงตากันนะครับ
โชคดี
ครับ
เราบอกเลยว่าหนูไม่ได้มาเองเขาชวนมาครับ
อย่ามาโทษกันไม่ได้
ใช่มาชวนไม่ได้ไปแล้วนะหลวงตา
โชคดีไป ท่านเทวดาเหลือเป็ดไก่
เหลือสรรพสัตว์
ปลา สรรพสัตว์ที่เข่นฆ่ากันมาทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ
กี่วัน
ท่านเอ๋ยถ้าบุญเลยนั่นแหละหนอ หากบุญนี้ให้กรรมหมดกันพอ ชาติหน้าหนอไม่ต้องเจอกันอีกแล20 วันน่ะท่านเอ๋ยทำบุญเลยรักษาศีลแปดนั่น เอาบุญกุศลให้สรรพสัตว์กัน ที่เรานั้นเคยเบียดเบียนเข็นฆ่าเขา ที่เราเอาเลือดเนื้อมากินกัน ที่เราแล่เขานั้นนั่นแหละนะ บัดนี้พวกเราขออโหสิกรรมค่ะสำนึกผิดหนาแล้วแหละเอ๋ย
โอเคเปล่า ได้
เออถ้าแต่ว่าถ้าเราบวชวันนี้บวชวันพรุ่งนี้อ่ะ แล้วเราต้องสึกวันไหนคะ
นับไป 30 วันเด้
ก็นับไปครับ 30 วัน1 เดือน
เพราะว่าวันที่6ทันเหรอคะวันที่6ไหมวันที่6หนูต้องไปหาหมอ
หกไหน
6 กุมภาพันธ์
6 กุมภาไม่ทันไหม
ไม่ทัน
งั้นแม่ก็ไปหาหมอมาก่อนแล้วกันแล้วค่อยบวชยาว
โอเค
งี้ไปหาหมอก็หักไปวันหนึ่งแล้วก็มาเพิ่มวันหนึ่ง
อ๋อไปก่อนได้ใช่ไหมคะ
ไปวันหนึ่งนะไม่ใช่ไป
ขออนุญาตไปนะ
อ่า
หลายวันนะ
ค่ะค่ะ
ไปหาหมอเสร็จแล้วก็กลับมาเพิ่มเข้าอีกวัน
ไปแล้วไปแล้วเลย
อ่าฮะค่ะไม่รู้
หนึ่ง ได้ไหมท่านเทวดา
ไปยังไงล่ะท่านเอ๋ย
หมอนัดอ่ะ
หมอนัด
ไปค้างคืนหรือเลยกระไรหนา
ไม่ไปเช้านี้แล้วก็กลับเย็นเลย
กลับมาเลยใช่ไหมคะ
กลับมาเลยดิ
อ่า
ไปเช้าเย็นกลับ
ก็ได้อยู่ท่านเอ๋ย
อ่า
หากค้างคืนเลยจะยากสิหนา
แล้วแต่แล้วไอ้ที่20วันหลังเนี่ยหนูขอเป็นหลังเมษาได้ไหมคะเพราะว่า
แล้วแต่เธอละกันเธอจะทำเมื่อไหร่ก็ตามนี้ละกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งหมดที่ต้องทำคือ30วันตามนี้
แล้วเหล่าสรรพสัตว์นี่ให้สังฆทานอะไรให้เขาไหม
สรรพสัตว์ต้องเอาอะไรบ้างสังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน2ชุดนะท่านหนา
สังฆทาน2ชุด
เอาชุดขาวดีกว่าค่ะ ชุดอื่นหนาคงใส่ลำบากกัน
ชุดขาว2ชุด 4 ชุด
ชุดขาว 2 ชุดแหละท่านเอ๋ย เฉลยเลยเช่นนี้นั่นแหละหนอ ข้าวปลาอาหารนั่นแหละพอ ขอแค่นี้หนอเป็นผักสดก็ได้แล
ซื้อผักแบบนี้มาเนี่ยแหละตามนี้ ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย จบเธอจะทำเมื่อไหร่ก็ตั้ง
ปล่อยสัตว์ให้หน่อยสิท่านเอ๋ย
ปล่อยสัตว์
กำเลยนั่นแหละหนอ หอยขม3โลเอ๋ย กบเลย2ตัวแหละหนา ปลาหมอ10ตัว ปลาไหล10ตัวพอ นี่แหละหนอแค่นี้แหละท่านเอ๋ย
กบ2หมอ10ไหล10ตามนี้ เรียบร้อยปวดขาปวดตา ผ่าตาทุกอย่างก็จะราบรื่นดี
เป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะท่านหนา ดีกว่าเจ้าไม่มาอโหสิกรรมคา หากนั่นหนาดวงวิญญาณนั่นแหละ เขาได้ไปเกิดแล้วท่านเอ๋ย อโหสิกรรมเลยแล้วสินะ ทุกอย่างก็จะทุเราเบาบางคา ตัวเจ้าหนาก็จะเบาขึ้นเช่นกัน
สาธุวันนี้จบรายการ
มี
มีเหรอ
หนึ่งลายครับ
อ๋อไม่ใครมา
นี่ครับรออยู่
มา
ลายที่ห้า
เรียบร้อย
แม่ไปนู่น